สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็วันนี้มาแกะกล่องกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มาปางกดเองอีกแล้วค่ะ เป็นกดมาจาก Weverse ค่ะ คือที่เลือกกดเองเพราะว่าตอนแรกนะคะ คิดว่ามันถูกแล้วก็เร็วกว่าร้านพี แต่ว่า Weverse เปลี่ยนการขนส่งค่ะทุกคน Weverse มันเปลี่ยนไปส่งแบบเอกชนแล้วอะแล้วคือ โดนภาษีแบบแพงมาก คือสั่งมาเซตเดียวใช่ปะโดนภาษีไป800กว่าบาท โอ้โห แล้วคือไอ้800กว่าบาทเนี่ย มันคิดในอินวอยนะคะ มันคิดมา2เซต ทั้งที่สั่งเซตเดียว ก็คือมาปางก็ยื่นเรื่องไปหมดแล้วทุกที่นะคะ ยื่นไม่ว่าจะ UPS Weverse แล้วก็ไอ้บริษัทขนส่งนั่นแหละค่ะ ยื่นไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะได้เรื่องว่ายังไงบ้าง ก็ต้องรอดูว่าเขาจะตอบกลับยังไงกลับมานะคะ ก็วันนี้นะคะ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าอัดคลิปไปด้วยแล้วก็สเปซไปด้วย เป็นการสเปซครั้งแรกเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลย ก่อนแกะนะคะธรรมเนียมเหมือนเดิมค่ะเคาะยันก่อน3ที มีหลังโทรศัพท์ด้วย คือเคาะทีไรนะคะ ทุกครั้งที่แกะเจ๊กกับจองวอนจะมาตลอด แต่รอบที่แล้วที่แกะอัลบั้มรอบพีของ Carnival ไปนะคะ ก็คือ จองวอนไม่มาเลย <laughs> แต่เจ๊กมานะคะ เจ๊กมาตั้งหลายใบ ก็หวังว่าครั้งนี้นะคะ เจ๊กก็จะมาอีกเหมือนเคย โอเคค่ะ เดี๋ยวแกะเลยดีกว่า สวัสดีทุกคนในสเปซด้วยนะคะ ก็คือเราก็เล่นไม่เป็นอ่ะเนาะในสเปซฟังไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้คราวหน้าอาจจะแบบพูด เฮ้ย มันต้องเห็นไอ้การ์ดอีเวนต์ก่อนแน่เลยอะ เมื่อกี้เหมือนเห็นการ์ดรวมแล้วเราต้องทำยังไงไม่ให้มันเห็นเนี่ย ความก่อนแล้วกัน จริงๆด้วย มันใส่ไปเลย เดี๋ยวการ์ดอีเวนต์นะคะ นี่ค่ะ เรา เอ้ย เห็นอะไร <laughs> ยังไม่เห็น เมื่อกี้มันเห็นแล้วอะทำไมอะ โอ้ย คือโชว์ด้านหลัง โชว์ด้านหลังให้ดูนะคะ แล้วมันมีชื่อ ลืมว่ามันมีชื่อ ช่างมันค่ะ มันเป็นแค่ใบเดียว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นใบต่อๆไปนะคะ โอเค วางไว้ก่อน ทำไมใส่มาไม่ให้รู้เลยอะ ให้ดูเลยอะ เจอเห็นแล้วเนี่ยอะ เป็นเจ โอเคคือใบมีใบนึงคือมีใบเจนั่นเองนะคะทุกคน ไม่ได้ลุ้นอะไรเลย ไอวีเวิร์ด โอเคอันนี้เป็นรอบอีเวนต์ของ Fever นะคะของเพลง Fever ซึ่งจะมี Weverse มันกำหนดให้ช่วงวันที่ 17 ถึง 20 ซึ่งหมดตั้งแต่วันที่ 17 แล้วค่ะหมดตั้งแต่วันแรกแล้วไอ้รอบเนี้ยคือเขาจะส่งให้วันที่ 21 พฤษภา แต่ว่ามันหมดแต่วันแรกใช่ไหมคะก็เลยมีรอบ pre-order ให้อีกรอบนึงนะคะคือรอบ pre-order เนี่ยจะจัดส่งสินค้าอีกทีหนึ่งวันที่ 2 มิถุนา นี่ค่ะที่เราสั่งมานะคะ3เซตนะคะโดนภาษีไป3เซตค่ะไม่ใช่3เซต3บั้มนะคะ1เซตโดนภาษีไปอ่วมเลยค่ะตกบั้มแล้วประมาณ962 บาทคิดคำนวณมาเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวเรามาแกะบั้มเวอร์ชั่น ดาวกันก่อนนะคะ โอ้โห ตอนนี้คือ โอ้ย โพลารอยด์จะมาไหมเนี่ย ลุ้นมากเลย แล้วคือ <laughs> แกะไม่ออก ก็คือมีพี่ที่รู้จักอะค่ะอยู่ในทวิตเตอร์อะเขาได้โพลารอยด์ไป2ใบแล้วอะ <laughs> เราจะได้ไหมเห็นมีคนคว่ำ มาค่ะ โอเค อันแรกนะคะก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะเราเคยแกะไปแล้วเราอาจจะไม่ได้ให้โชว์ละเอียดเท่าไหร่นี่ก็เป็น โปสเตอร์นะคะ โปสเตอร์ไปค่ะไปอย่างรวดเร็ว อ่ะอันนี้ก็เป็น DVD นะคะ เป็น เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยอ๋อเป็นเนื้อเพลงค่ะ Lyric book โอเค ค่ะอันนี้ก็จะเป็นตั๋วอารมณ์เหมือนแบบ เป็นตั๋วมั้ง อันนี้ก็จะเป็นสแกนนะคะ ทุกคนคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันดีกว่านะคะอันนี้เป็น photobook นะคะ ก็จะเหมือนที่มะปรางเคยเปิดไปเลยนะคะเป็น photobook แล้วก็มีกล่องโอเค ก็คือ <laughs> อันแรกนะคะไม่มีโพลารอยด์ค่ะชวดไปนะคะไม่มีโอเค เรามาลุ้น การ์ดบั้มมาแรกดีกว่าค่ะว่าใครจะมาคือการ์ดบั้มมะปรางอะเจ๊ครบหมดแล้วคือที่เหลือเนี่ยคือขายหมดเลยนะคะโอเคใบแรก เจ เมื่อกี้เพิ่งว่าได้เจสเปรย์ไปอันนี้เป็นเจนะคะอันนี้เป็นเลนติเจนะคะ มาดูต่อไปดีกว่าอันนี้น่าจะเป็นเซลฟี่มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครคะ อุ้ยกับหัว ฮีซึงอุ้ยรูปนี้ฮีซึงหล่อมากเลยอะ พี่ฮีซึงก็มาหาบ่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย มาดูรูปต่อไปค่ะเป็นฮีซึงเซลฟี่นะคะเมื่อกี้นี้ อันนี้น่าจะเป็นคอนเซ็ปต์ ใครจะมานะ นิกกี้ เจ๊กไม่มาเหรอ ไม่เป็นไรเรามีเจ๊กแล้ว ก็ <laughs> อัลบั้มแรกนะคะ เจฮีซึงนิกกี้ค่ะ โอเค แต่ก็เป็นใบที่มะปรางยังไม่มีสักใบเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นอัลบั้ม World Up หายไปแกะที่หลังค่ะ เพราะว่ารูปดีจริง World Up นะคะ โบลอยคงไม่มาแล้วมั้ง โอ้โห จะบอกว่าอัลบั้มรอบนี้กล่องไม่ดีเลยค่ะ เหมือนจะเห็นแววว่ากล่องมันไม่ดี ตอนนี้ใจไปอยู่ที่สเปรย์แล้วนะคะ ที่เรารู้คือมีเจมาแล้วใบหนึ่ง ทำไมต้องเปิดมาให้เห็นด้วยเนี่ย โอ้โห กล่องคือทุกคน กล่องยับอ่ะ ดูดิ กล่องขาดอ่ะ เห็นไหมเนี่ย โอ้โห รอบแรกเพิ่งชมไปนะคะ ว่ากล่องเขาดีมากแล้วแบบ เก็บของได้ อันนี้คือแบบแบะออกมาเลย <sighs> แต่ทางสเปซเป็นไงบ้างคะเนี่ย ไม่ได้ดูเลย อ๋อ มีหลายคนอยู่นะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวตั้งก่อน World Up นะคะ โอเค โปสเตอร์ค่ะ โปสเตอร์ พระราชทานของเรา เขาเรียกว่าอะไรนะ รูปที่ควรมีทุกบ้าน หล่อมาก แต่ละคนเซตเจ้าชายนี้ โอเค โปสเตอร์นะคะ ผ่านไป แล้วก็ Release Book นะคะ เขาอ่านอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ DVD นี่ค่ะ แล้วก็มีพวกสติกเกอร์ตัว ต่อไปจะเป็นการ์ดแล้วค่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ photobook ค่ะ ชอบ photobook เซตนี้มากเลยอ่ะ เหมือนรูป เขาเรียกว่าอะไร รูปพระราชกรณียกิจป่ะ นี่ หล่อ ไม่ใช่สิ ชอบรูปเซตนี้มากเลยค่ะ เหมือนรูปแบบราชวงศ์เลยอะ ราชวงศ์เอนไฮเพนอย่างเงี้ย รอ ทุกคน อัลบั้มที่2แล้วยังไม่มีโพลารอยด์อีกอะ โอเค เรามาลุ้นกันนะคะ โอเค มาค่ะ ใบแรกนะคะ อันนี้น่าจะ อันนี้เป็นเลนติ เดี๋ยวเลนติไปเปิดที่หลังแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น คอนเซ็ปต์ โอเค คอนเซ็ปต์ ใบแรกนะคะ กับหวย <laughs> เจ๊กมาอีกแล้ว จะบอกว่า เจ๊กใบเนี้ย เจ๊กคอนเซ็ปต์ใบเนี้ย ใบที่4แล้วค่ะ 4แล้วอ่ะ เจ๊กรักพี่มากเลย ตายแล้ว เจ๊กมาอีกแล้วค่ะ ต่อไปรูป อันนี้น่าจะเป็นรูปเซลฟี่ โอ้ย เอากลับหัวแล้ว ซอนอู จะบอกว่าครั้งแรกที่เปิดรอบพีไปใช่ไหมคะ ซอนอู ใบนี้เลยค่ะ ใบนี้เป๊ะๆเลย มาแล้วรอบนึง แล้วก็เราแลกไปแล้ว <laughs> น้องก็กลับมาอีกรอบนึงนะคะ ซอนอู ต่อไปเลนตินะคะ ซอนโฮไอซองเสียงไปแล้ว ซองฮุนค่ะเลนติได้เป็นของซองฮุนนะคะซองฮุนก็ไม่ค่อยมาหามาปางเท่าไหร่น้อยมากซองฮุนอะ โอเคค่ะเป็น3ใบนะคะของเวอร์อัพโหเจ๊กมาแล้วบอกแล้วว่าเจ๊กรักตลอดเลยมีเจ๊กแล้วก็ซอนอูแล้วก็ซองฮุนนะคะ ต่อไปอัลบั้มสุดท้ายแล้วค่ะ ลืมให้ดู ไหนว่าบั้มนี่ดู คือบั้ม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอบอ่ะมันแตกหมดเลยอ่ะ คือพังนั่นเองนะคะส่งมาได้ยังไงเนี่ยไม่ผ่าน QC ต่อไปนะคะ เวอร์ไฮนะคะเวอร์ที่ทุกคนชื่นชอบ แต่ส่วนตัวมะปางชอบเวอร์อัพอ่ะเพราะว่าเจ๊กหล่อใส่ชุดเจ้าชายแล้วเหมือนเจ้าชายจริงๆอ่ะ โอเค พอเราจะมาไหมไม่มาก็คือไม่ต้องไม่หวังแล้วปล่อยมันเถอะปล่อยมันไปอย่างนั้นแหละ โอเค อัลบั้มนี้ไม่น่าจะมีเสียหาย โอเคค่ะ โปสเตอร์ โปสเตอร์เหมือนเดิมนะคะไม่ได้คลี่ให้ดูหมดนะคะโปสเตอร์ ก็ DVD นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต่อไปนะคะอันนี้อะไร คนโปรร้อยมาอีกแล้ว ช่างมันเถอะเนาะนี่ค่ะ นี่เป็นอารมณ์เหมือนตั๋วนะคะ ช่างมันค่ะทุกคน แล้วก็นี่เป็นสติกเกอร์นะคะแล้วก็มีตัวสแกน Weverse ค่ะ โอเค photobook อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะคือเป็นแนวแบบเท่ๆ <laughs> ส่งหุ่นองุ่น โอเค อันนี้ก็กล่องบั้มนะคะมาค่ะเรามาลุ้นการ์ด ไม่เหมือนจะไม่ได้เซลฟี่นะคะตอนรอบนี้โอเคใบแรกนะคะ ขับหัวอีกแล้ว <laughs> นิกกี้ใบนี้ก็ยังไม่เคยมาคือรอบที่แล้วอ่ะนิกกี้ก็3หรือ4ใบแล้วคือนิกกี้กับซอนอูคือเยอะมาก นิกกี้นะคะ คือสงสัยรอบนี้จองวอนไม่มาจริงอะ <laughs> นี่ต่อไปนะคะอีกใบหนึ่ง ฮีซึง <laughs> ก็คือตอนนี้ก็คือเป็นนิกกี้กับฮีซึงนะคะแล้วก็เลนตี้ เซลฟี่ได้เป็นฮีซึงนะคะแล้วก็คอนเซปต์ได้เป็นนิกกี้ เอ้ยรู้ว่าเซลฟี่หมดเลยวะเนี่ย เซลฟี่หมดเลย เซลฟี่หมดเลยนะคะเซลฟี่นิกกี้กับเซลฟี่ฮีซึง ต่อไปเลนตินะคะ เอ้า <laughs> โอ้โหรักอะไรพี่ขนาดนี้ เลนตี้เป็นซอนอูนะคะ ซอนอูมาทุกบั้มเลยอ่ะรอบที่แล้วก็คือแบบขอไปที่เสียงดังด้วยนะคะ คือ <laughs> ซอนอูมาทุกบั้มทุกบั้มแบบทุกบั้มจริงๆนะคะไม่ได้พูดเล่นคือแบบคือเปิดมาตอนนี้เปิดมา6บั้มคือซอนอูมา6บั้ม โอเคค่ะคือสรุปไฮนะคะก็ มีนิกกี้ฮีซึงแล้วก็ซอนอูนะคะ ก็คือเจ๊กมา1ใบนะคะเจ๊กก็คือยังรักอยู่ ต่อไปทุกคน ต่อไป ถ้าสเปรย์ไม่ได้เจ๊กเนี่ยคือร้องไห้แล้วนะ อ่ะใบแรกที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะเมื่อกี้ก็คือแบบมันคว่ำหน้ามันก็คือเห็นแล้วว่าเป็นเจ อ่ะนี่ค่ะเจ <laughs> เจค่ะทุกคน เจคือหล่อมาก ต่อไปคือจะได้เจ๊กไหมนะ น่าจะเป็นรูปรวมมั้งอ่ะอันต่อไปอันนี้นี้มาปางจับจากด้านหน้านะคะด้านหน้าน่าจะเป็นรูปรวม ใช่รวมจริงๆด้วย อันนี้เป็นรูปรวม unit นะคะ ก็คือถ้าสั่งเป็นเซตจะได้รูปรวม unit ครบทั้ง unit 2ใบแล้วก็ ENHYPEN แบบรวม7คน1ใบนะคะรวมเป็น3ใบแล้วก็จะได้ ใบ concept FEVER นะคะของ member 7คนสุ่มมา3ใบจาก7มาดูกันว่าเจ๊กจะรักไหม อ่ะรูป unit ผ่านไป1อ่ะรูป ENHYPEN ผ่านไป1แล้วใช่ไหมคะต่อไปนะคะ นี่รูป unit นะคะ4คนคือไม่ค่อยตกใจอะไรมากเพราะว่าได้อยู่แล้ว <laughs> รูป unit 4คนนี่ก็ว่าจะเก็บนะคะเพราะว่ามันสวยดี โอเคอันนี้ก็จะเป็น unit 3คน ใช่จริงๆด้วย โอเคค่ะนี่เป็น unit 3คนนะคะ unit 3คนก็จะเป็นจองวอนนิกิแล้วก็ซอนอูนะคะ โอ้ย ทุกคน เจ๊กจะรักไหมปิดตาแล้วนะดู จองวอน มีจองวอนก็คงไปแลกเจ๊กได้แล้วมั้งคะเนี่ยจองวอนมาค่ะทุกคน จองวอนจองวอน โอเคจองวอนรักพี่แล้ว พี่โอเคค่ะพี่รู้แล้วว่าน้องจองวอนยังรักพี่อยู่ โอ้ยทุกคนเจ๊ก็ ตื่นเต้นเหลือไปสุดท้ายแล้วว่า ถ้าไม่ได้จะร้องไห้ไม่ถ้าไม่ได้เอาจองวอนไปแลก ทุกคนเจ๊กมา โจโฮ ดีใจมากเจ๊ก โอเคทุกคนเจ๊กมา โอ้ เจ๊กรักเจ๊กคือเจ๊กรักมาปังมากเลยอะ เชื่อแล้วว่าเจ๊กรักจริงๆ เพราะว่า โอ๊ยใจเต้นเพราะว่าตอนแบบตอนที่ได้การ์ด Weverse มานะไอเขาเรียกว่าอะไรอะ อัลบั้มรอบเดบิวต์ใช่ไหมคะที่มีสุ่มได้การ์ด Weverse อะมาปังก็ได้เจ๊ก ทุกคนก็คือสรุปนะคะก็คือได้จองวอนเจ๊กแล้วก็เจค่ะ ไม่ต้องไปหาแรกแล้วค่ะตอนนี้ทุกคน complete แล้ว โอเค โอเคค่ะสำหรับวันนี้แล้วค่ะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว นี่ค่ะการ์ดทั้งหมดที่ได้โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยค่ะตอนนี้ ก็คือมีเจ๊กมาสบายใจแล้วค่ะ <laughs> คือถือว่าคุ้มแล้วนะคะกับภาษีที่เสียไป เราได้เจ๊กมาอย่างเงี้ย โอเคค่ะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่มาฟัง เดี๋ยวดูสเปซโอ้มีคนอยู่ฟังตั้ง1 2 3 4 4คน <laughs> โอเคค่ะไปแล้วนะคะเดี๋ยวไปคุยกันต่อในทวิตโอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ